สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยข้อมูลจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ล่าสุดโรมาโน่ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลผ่านคลิปในช่องของเขาไว้ 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกโรมาโน่ได้ออกมารายงานว่าแม้ลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้อย่างย่ำแย่ด้วยการอยู่ในอันดับที่ 11 ของพรีเมียร์ลีกแพ้ไปแล้วถึง 6 เกม และเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์0-3 แต่โรมาโน่ขอยืนยันว่าณตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าเจ้าของลิเวอร์พูลจะตัดสินใจปลดอาเน่อออกจากตำแหน่งหัวหน้าโค้ชลิเวอร์พูลในทันที ส่วนสาเหตุที่สโมสรลิเวอร์พูลยังไม่ได้คิดเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมในตอนนี้ ก็เป็นเพราะสโมสรและเจ้าของทีมต้องการเห็นผลการแข่งขันและฟอร์มการเล่นในอนาคตที่เปลี่ยนแปลงไป และคาดหวังว่าอาเน่อรวมถึงนักเตะลิเวอร์พูลจะทำให้ดีกว่านี้ โดยฟานไดจ์ได้ออกมาพูดหลังจบเกมไว้ว่าปัญหาที่ลิเวอร์พูลเจออยู่ในตอนนี้ไม่ใช่ความผิดของอาเน่อเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนต้องรับผิดชอบด้วย เพราะฉะนั้นแล้วแม้สถานการณ์ปัจจุบันจะดูอันตรายและซับซ้อน แต่อาเน่อยังคงได้รับความไว้วางใจ และการสนับสนุนจากสโมสรเหมือนเดิมลิเวอร์พูลยังไม่ได้มีการเจรจากับผู้จัดการทีมคนอื่นๆ เพื่อมาแทนที่แต่อย่างใด อย่างไรก็ตามผลการแข่งขันหลังจากนี้จำเป็นต้องดีขึ้นในทันที โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีก เรื่องต่อมาโรมาโน่ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลยังใส่ชื่อเซเมนโยไว้ในรายชื่อนักเตะเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลต้องการซื้อช่วงเดือนมกราคมเหมือนเดิม และลิเวอร์พูลเองก็ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาไปแล้ว ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก 5 ล้านปอนด์โดยเงื่อนไขค่าฉีกสัญญานี้มีผลในเดือนมกราคมลิเวอร์พูลยังคงติดตามดูฟอร์มของเซเมนโยอยู่ ซึ่งขั้นตอนต่อไปของลิเวอร์พูลก็คือการประชุมกันภายในสโมสรเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของดีลเซเมนโยรวมถึงเรื่องทางการเงินด้วยว่าลิเวอร์พูลนั้นจะพร้อมทุ่มเงินก้อนโตอีกครั้งเพื่อซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงเดือนมกราคมหรือไม่ หลังจากใช้เงินไปเยอะแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยการประชุมกันภายในเพื่อหาข้อสรุปเรื่องเซเมนโยครั้งนี้โรมาโน่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเดียวเท่านั้นที่สนใจเซเมนโยซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์ก็เคยมีชื่อเซเมนโยไว้ในลิสต์นักเตะที่พวกเขาต้องการมาแล้ว นอกจากนั้นแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงจับตาดูสถานการณ์ของเซเมนโยอย่างใกล้ชิดเหมือนเดิม โดยส่วนตัวแล้วโรมาโน่มองว่าเซเมนโยกำลังทำผลงานที่บอร์นมัธได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ราคาค่าตัวเซเมนโยจะสูงมาก แต่ก็น่าจะคุ้มค่ากับการคว้าตัวมาร่วมทีม ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางโรมาโน่นะครับผม ประเด็นต่อมามาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ฟอเรสต์ของฟานไดจ์กันนะครับ เรื่องแรกฟานไดจ์ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าสถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้เข้าขั้นเละเทะ ลิเวอร์พูลที่เป็นแชมป์เก่าไม่ควรตกมาอยู่ในสภาพอันดับที่ 11 แบบนี้ ผลงานของพวกเขาในเกมกับฟอเรสต์เป็นผลงานที่ทำให้อาเน่อผิดหวังมาก และยังเป็นการทำร้ายตัวพวกเขาเองอีกด้วย เรื่องต่อมาฟานไดจ์มองว่าจุดเปลี่ยนของเกมก็คือความตื่นตระหนกของพวกเขาหลังจากเสียประตูจากจังหวะเตะมุมทั้งที่ช่วง 30 นาทีแรก พวกเขาเล่นกันได้ดี และสามารถสร้างโอกาสทำประตูได้ ความตื่นตระหนกได้เข้าครอบงำพวกเขาจนเล่นกันอย่างลนลาน ขาดความนิ่ง พยายามฝืนเล่น และเริ่มต้นครึ่งหลังด้วยการเสียประตูทันที ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขายอมรับไม่ได้จริงๆ เรื่องต่อมาฟานไดจ์เปิดเผยว่าในฐานะนักเตะเขามองว่าปัญหาของลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็คือความไม่สม่ำเสมอ และการละเลยเรื่องพื้นฐาน เช่นการช่วยกัน pressing ที่ใครคนหนึ่งเข้าไป press แล้วอีกคนคอยซ้อน แต่ตอนนี้ต่างคนต่างคิด แต่เรื่องของตัวเองมากเกินไป เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่แย่ แทนที่จะช่วยเล่นกันเป็นทีม นอกจากนั้นแล้วพวกเขายังแพ้เรื่องการปะทะทางร่างกายให้กับนักเตะฟอเรสต์อีกด้วย เรื่องต่อมาฟานไดจ์เปิดเผยว่าแม้ลิเวอร์พูลจะมีนักเตะบาดเจ็บเพิ่ม แต่เขาขอยืนยันว่าเรื่องนี้จะไม่ถูกนำมาเป็นข้ออ้างของการแพ้0-3ในบ้าน การแพ้0-3ในบ้าน ถือเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ เรื่องต่อมาฟานไดจ์เปิดเผยว่าเขาไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงกล้าเผชิญหน้ากับความยากลำบาก แต่เพื่อนร่วมทีมของเขาจำเป็นต้องแสดงความเป็นลูกผู้ชายออกมาให้เห็นมากกว่านี้ ถ้าใครคิดจะถอดใจยอมแพ้ตอนนี้ก็อยู่ผิดสโมสรแล้ว เพราะที่ผ่านมาลิเวอร์พูลผ่านวิกฤตมามากมาย และต้องร่วมสู้กันอีกครั้งในเกมที่เจอกับ PSV ในช่วงวันพุธนี้ ทั้งนี้เจมส์เพียร์สที่เป็นอีกหนึ่งนักข่าวที่รอสัมภาษณ์ฟานไดจ์หลังจบเกม ก็ได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังการสัมภาษณ์ที่น่าสนใจว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเวลาฟานไดจ์สัมภาษณ์สื่อ ฟานไดจ์มักจะคอยพูดปกป้องทีม และบอกให้เพื่อนร่วมทีมอย่าไปสนใจเสียงวิจารณ์แต่การให้สัมภาษณ์หลังจบเกมครั้งนี้ฟานไดจ์ใช้โทนเสียงในการพูดความจริงแบบขวานผ่าซากไม่ปกป้องและปลอบใจเพื่อนร่วมทีมอีกแล้ว เจมส์เพียร์สจึงมองว่าวิกฤตครั้งนี้ของลิเวอร์พูลถือเป็นวิกฤตที่รุนแรงจริงๆสำหรับพวกนักเตะลิเวอร์พูลและฟานไดจ์ต้องการให้เพื่อนร่วมทีมตื่นตัวกับสถานการณ์เหมือนกันกับเขา นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของฟานไดจ์หลังจบเกมนะครับประเด็นต่อมามาดูข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับผลงานนักเตะลิเวอร์พูลในเกมที่แพ้ฟอเรสต์จากพวกนักข่าวกันนะครับ ล่าสุดเบนเช่บอสซักนักข่าวสายหงส์ที่ชอบวิเคราะห์สถิติได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่แย่ของลิเวอร์พูลในตอนนี้ว่าในเกมที่แพ้ฟอเรสต์ริโอเอ็นกูโมฮาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจมากในช่วงเวลาสั้นๆเพียง 12 นาทีที่อยู่ในสนามโดยมีสถิติการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งที่ดีกว่ากัคโปอีกทั้งยังมีความแข็งแกร่งในการดวลและช่วยแย่งบอลกลับมาได้แสดงให้เห็นถึงผลงานที่ดีแม้จะถูกส่งลงมาเล่นในช่วงเวลาที่ยากลำบากของเกมก็ตามเอ็นกูโบฮาเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ 3 ครั้ง สร้างโอกาสทำประตูให้กับทีมได้ 1 ครั้ง ชนะการดวล 3 ครั้งจาก 4 ครั้ง และแย่งบอลกลับมาครองได้ 2 ครั้ง ขณะที่เจมส์เพียร์สสังเกตพบว่ากัคโปและไลอันกราเฟนแบร์กดูเหมือนว่ากำลังประสบปัญหาด้านสภาพจิตใจ และขาดความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างรุนแรง เพราะนักเตะทั้งสองคนไม่กล้าเข้าปะทะนักเตะคู่แข่ง โดยในรายของกัคโปช่วงครึ่งแรกในจังหวะ 50-50 กัคโปถูกมูริโลนักเตะฟอเรสต์เบียดเอาชนะไปได้อย่างง่ายดาย กัคโปดูเหมือนว่าจะขาดความมุ่งมั่น และเกิดความลังเลในการเข้าปะทะนักเตะคู่แข่ง จนแฟนบอลลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์แสดงความไม่พอใจออกมาให้เห็น เพราะกัคโปแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ยอมสู้เพื่อแย่งบอลกลับมาเล่นอย่างเต็มที่ ส่วนในรายของไรอันกราเฟนแบร์กก็ถูกแฟนบอลลิเวอร์พูลในสนามวิจารณ์ในจังหวะปะทะคู่แข่งเช่นกัน หลังกราเฟนแบร์กเลือกที่จะถอยหนีเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะเข้าปะทะกับนักเตะฟอเรสต์เพื่อแย่งบอลกลับมาครอง กรณีของกราเฟนแบร์กจึงแย่ยิ่งกว่ากรณีของกัคโป เพราะกราเฟนแบร์กเลือกที่จะไม่เข้าสู้กับนักเตะคู่แข่งในจังหวะที่ควรทำแต่กลับยอมจำนนกับสถานการณ์ในสนาม เจมส์เพียร์จึงมองว่ากัคโปและไลอันกราเฟนแบร์กกำลังประสบปัญหาด้านสภาพจิตใจ และกลัวการทำผิดพลาด นี่ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่2นักข่าวสายหงส์สังเกตเห็นระหว่างเกมนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่าถึงเวลาแล้วที่อาร์เน่อต้องเลิกดื้อดึงส่งกัคโปลงเล่นปีกซ้ายสักที และลองเปิดใจส่งเอ็นกูโมฮาหรือเคียซ่าให้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องสักทีเถอะนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับดูเหมือนว่าสภาพจิตใจนักเตะลิเวอร์พูลบางคนในตอนนี้ก็กำลังย่ำแย่หงุดหงิดและเซ็งนะครับไม่ต่างจากแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างพวกเราเลย ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาร์เน่อนอกจากจะมีปัญหาเรื่องระบบการเล่นแล้ว ในส่วนเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจและความมั่นใจของนักเตะลิเวอร์พูลอาร์เน่อก็ไม่สามารถจัดการและดูแลนักเตะลิเวอร์พูลในช่วงที่ฟอร์มตกได้เลยครับประเด็นต่อมามาฟังข้อมูลที่น่าสนใจจากเดอะเทเลกราฟกันนะครับ ล่าสุดเดอะเทเลกราฟสื่อเนเธอร์แลนด์ชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยว่าอาร์เน่อจะได้รับเงินค่าชดเชยจำนวนมหาศาลหากลิเวอร์พูลปลดเขาออกจากตำแหน่ง การตัดสินใจเปลี่ยนตัวกุนซือในช่วงนี้จึงจะมาพร้อมกับต้นทุนที่สูงลิบหากอาร์เน่อไม่สามารถกอบกู้ผลงานได้จนลิเวอร์พูลต้องปลดลิเวอร์พูลจะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เนื่องจากอาร์เน่อยังคงมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2027 จากการเซ็นสัญญา 3 ปีในตอนแรก โดยข้อมูลจากเดอะเทเลกราฟระบุว่าอาร์เน่อได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราว 6.6 ล้านปอนด์ต่อปี ด้วยสัญญาที่เหลืออยู่ถึงปี 2027 ทำให้การยกเลิกสัญญาและปลดเขาออกจากตำแหน่งจะส่งผลทำให้ลิเวอร์พูลต้องจ่ายเงินชดเชยขั้นต่ำอย่างน้อย 10 ล้านปอนด์ ตัวเลขดังกล่าวนี้ยังไม่รวมโบนัสหรือเงินอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามข้อตกลง ซึ่งบ่งชี้ว่า ยอดรวมอาจจะสูงกว่า 10 ล้านปอนด์มาก การตัดสินใจปลดอาเน่อจึงมีความเสี่ยงทางการเงินสูงมาก ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางเดอะเทเลกราฟนะครับ ก็เรียกได้ว่าบางทีเรื่องนี้หรือเปล่านะครับที่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลยังไม่คิดปลดอาเน่อออกจากตำแหน่งในเวลานี้ และอาเน่อก็ดูเหมือนว่าจะไม่ขอลาออกง่ายๆแน่นอนนะครับ ต่อให้ทีมลิเวอร์พูลจะแพ้มากขึ้นในอนาคตก็ตามนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องค่าชดเชยปลดอาเน่อกันครับ ประเด็นต่อมามาฟังข่าวของโกนาเต้กันนะครับ ล่าสุดบิลสื่อเยอรมันชื่อดังความน่าเชื่อถือข้อมูลเรื่องข่าวตลาดนักเตะ tier 2ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังบีบให้โกนาเต้รีบตัดสินใจอย่างเด็ดขาดสักทีเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง เนื่องจากสโมสรมีความต้องการที่จะขายเขาในเดือนมกราคม เพื่อแลกกับเงินค่าตัว ถ้าหากสุดท้ายแล้วเขาเลือกที่จะปฏิเสธต่อสัญญาฉบับใหม่ แทนที่จะเสี่ยงปล่อยให้เขาย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีๆ หลังตอนนี้สโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปมากมายกำลังให้ความสนใจโกนาเต้สถานการณ์ความไม่แน่นอนนี้เกิดขึ้นพร้อมกับฟอร์มการเล่นของโกนาเต้ที่ตกต่ำอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่แพ้0-3ต่อฟอเรสต์ซึ่งเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 55 เพื่อเปิดทางให้เอกิติเก้ลงมาเล่น โกนาเต้ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าทำผลงานได้ย่ำแย่ที่สุดคนหนึ่งในเกมนั้น โดยเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูแรก และก่อความผิดพลาดซ้ำๆคล้ายกับคนที่ไม่มีสมาธิจนมีการตั้งข้อสังเกตว่าอารมณ์และการควบคุมสมาธิของโกนาเต้ตกต่ำอย่างน่าตกใจมาก การทำผิดพลาดเพียงครั้งเดียวในสนามมักจะส่งผลกระทบแง่ลบกับเขาอย่างต่อเนื่องตามมาทำให้เกิดคำถามว่าฟอร์มปัจจุบันของเขาคู่ควรกับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่หรือไม่ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากบิลสื่อเยอรมัน ความน่าเชื่อถือข้อมูลเรื่องข่าวตลาดนักเตะ tier 2นะครับ ก็ฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ยังคงมองเหมือนเดิมนะครับว่าลิเวอร์พูลควรซื้อเซนเตอร์แบ็กเพิ่มในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ต่อให้ถึงเวลานั้นอาเน่อจะอยู่คุมทีมต่อไปหรือไม่ก็ตาม ทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม